ผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมอยู่ในเกม One Punch Man the Strongest นะครับ EP ที่ 8 นะครับเป็นการเดินทางของกาโร่ปั้นขึ้น 5 ดาวทุกคนมา วันนี้นะครับ วันนี้แล้วก็พลัง 900,000 ไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็ มาเดี๋ยวมารับของกันก่อนนะครับ มันบุญบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ยบุญอะไรเนี่ยน้องมา เขียนได้เพชรมาแล้วทุกคนมาเดี๋ยวเรามาซื้ออะไรดี ซื้อตัวดำก่อนเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราแบบเก็บตัวดำไว้นะครับ ซื้อ3ไปก่อนนะทุกคนนะครับ เดี๋ยวโอ้โหเพชรเหลือ300ว่ะ ซื้อมัน จะซื้อแค่นี้ก็พอนะทุกคน เขียนรับของหมดรับของหมด มา speedrun เลย speedrun เลยครับทุกคน วิดพื้น squat sit up วิ่ง แล้วก็เลือกอันหนึ่งที่นานที่สุด แล้วก็เลือกอันหนึ่งที่ให้เยอะโอเคนะครับ มาสำเร็จทั้งหมดก่อน สำเร็จทั้งหมดแม่งเลยอย่าไปสนจงอย่าไปสนใจนะครับ ชิวๆชิวๆชิวๆโอเค เรียบร้อยครับเสร็จ อีกอันหนึ่ง ทาโซ่ เล่นแม่ให้หมดเลยนะครับเล่นแม่ให้หมดเลย มาเดี๋ยวเรามาดูวันนี้ดีกว่าว่า บอสที่เราต้องสู้เนี่ยอุ้ยทุกคนนี่โอ้โหเรา เฮ้ยเนี่ยทุกคนได้แล้ว ได้หมดเลยอะ <laughs> แต่ตอนนี้เราเหลือ ไอ้นี่นะทุกคน ไอ้เหี้ยเหลือ ไอ้สัตว์หินพัฒนาทุกคน คุยด้วยครับ คุยด้วยครับคุยด้วยครับบุกตื่น ไม่ได้บุกตื่นไม่ได้ เหลือจะเชื่อ มาเดี๋ยวเรามา ตัวบอส รายวันเดี๋ยว เชียร์มากดเลยกดเลยกดเลย สุดท้ายแล้วก็ได้นะครับทุกคนลูกแก้วนี่ เราค่อยไปตามหาทีหลังนะทุกคน เหมือนว่ามันไม่แจกเลยนะ แต่ตอนเล่นใหม่ๆนี้มันก็แจกอยู่นะทุกคน แบบเซิร์ฟใหม่ๆอะไรเงี้ยนะผู้เล่นใหม่ โอเคครับเดี๋ยวเรารับของก่อน ปึ๊บโอเคครับ มาเดี๋ยวดูกล่องก่อน เพราะว่าผมมีกล่องแรกเศษอยู่นะ นี่ไงทุกคน กล่องเลือก ผมจะไปลงให้มันหมดเลยดีป่าวะ ผมมีกล่องเท่าไหร่วะ กล่อง21เลือกแม่งหมดเลยทุกคน ชิวเลย ชิวเลยชิวเลยกดแม่งให้หมดเลยทุกคนบอยเอง มาแล้วครับ เหลืออีกไม่กี่อันเท่านั้น เราปลดล็อกช่องที่2เรียบร้อยแล้ว โอเคทำไมมันได้น้อยวะเนี่ย โหด่าไม่ปลดล็อกเลยอ่ะ โอเคครับพวกนี้ก็ นี่ไม่เปิดนะเราต้องเวลเท่าไหร่วะเวล72มั้งใช่ปะ72เออใช่ อีกนานเนี่ยทุกคนดูดิ เวลแบบยังไม่71เลยอ่ะ น่าจะอีกนานนะทุกคน โอเครับภาพก่อนรับอะไรไปก่อนนะ ได้พลังงานมา ดูดิเรายังไม่ได้รับมันไหน แล้วนี่มันขึ้นสีเหลืองเอ้ยสีแดงคืออะไรวะนี่เหรอ เรียกคืนนี่เหรอวะ หรืออะไรยังไงนะครับ มาดูนี่ดีกว่าทุกคน นี่ ตัว ม่วง ไหนวะ นี่ตัวม่วงทุกคนอีก10รอบนะครับ ผมว่าจะทำอะไรดีอะ ราชาทะเลก็โหดนะทุกคน อันนี้ก็โหดนะแต่ผมไม่มีนี่วะ ไม่พอด้วย ไม่พอด้วยทุกคนดูดิ ทำยังไงล่ะนี่น้อง พี่คนทำยังไงดีอ่ะ เดี๋ยวมากดไว้เนี่ยได้แล้วเจอ เหมือนว่า จะไม่พอนะทุกคน ต้องไปหาจากไหนอีกวะเนี่ย หรือว่าจะฝึกได้เศษมันมานะครับ เฮ้ยไม่มาเลยอ่ะ เฮ้ย เพราะว่ามันน่าอยู่บนๆอ่ะ ปึ๊บไม่เจอวะ ไม่เจอเลยอ่ะไม่เจอเลย เชี่ยเอ้ยทำไงดีเนี่ยทุกคน แต่ถ้าเราสุ่มแล้วมันลั่นออกก็ ดีนะ อันนี้กระบองเหล็ก กระบองเหล็กยังไม่มีตัวใช่ปะ น่าไม่มีนะทุกคน สุดท้ายถ้าสมมติเราได้มามันก็ทำไม่ได้อยู่ดีวะทุกคน เพราะมันขาดเศษ เชียทำไงดีเนี่ย ช่างแม่งนะครับทุกคน เดี๋ยวสุ่มนี้อ่ะ สุ่มชิวๆสุ่มชิวๆ เผื่อออกนะ เผื่อแม่งฟุกนะทุกคน ใครจะไปรู้อ่ะอาจจะออกก็ได้ ไม่ออก20 20ไม่ออกนะครับน้อง มันไม่ออกได้ยังไงล่ะเฮ้ย สุ่ม220ใบอีกแล้วมันให้มานะ มันให้มา28วันเลยทุกคน เฮ้ย แบบนี้ก็หวานดิ น่าจะอีกยาวๆอ่ะยาวๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเรากดเนี่ยก่อน เคลียร์ วันนี้ก็เล่นชิวๆนะไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวรับของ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  เฮ้ยเพชรตอนนี้เพชรมีอยู่ 1,300 แล้วทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวไปซื้อพลังงานก่อน ปึ๊บโอเค มาซื้อนี้ด้วย เพชรนี่เราก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะ เรียบร้อยนะเหลือ65อุ้ยได้มา17เชี่ยดีเรียงวะ ประสานเลยประสานเลย มาทุกคนมาเรามาดูกันเราจะได้อะไรปุ๊บ โจมตีป้องกันนี่เหี้ยอะไรเนี่ย ทำไมไม่ได้โจมตีป้องกันล่ะครับ ใส่ให้ใครดีอ่ะ เชี่ยเอ้ย ไม่มีตัวอะไรนะใส่เลยวะ ของกากนะคนช่างแม่งนะครับ โอ้อย่างกากอ่ะ วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วทุกคน เศษกาโลเศษอะไรเนี่ย โอเคครับก็ไม่น่ามีอะไรแหละ เดี๋ยวเรามาดูนี่ดีกว่า ผมแบบปรับตัวใหม่แล้วยังนะรู้สึกเวลมันน้อยๆอะ เวล64อะ มาละอัพพวกนี้กันทุกคน อัพแม่งให้เงินหมดเลย โอ้โหแม่งใช้เยอะจัดอะ ช่องละแสนเลยทุกคนนี่เหี้ย ก็ใช้เยอะเกิน มาเปิดรูปดีกว่า เรามาเปิดรูปกันต่อนะครับ มามันใส่น้ำทลายหิน เย็ดแม่ได้ซ้ำอีกทุกคนโอ้โห โคตรเหี้ยเลย ต้านทาน เฮ้ยความเร็วว่ะ ความเร็วความเร็ว โอ้ต้องเวล5เงื่อนไข damage ต้องเวล5นี่ก็ต้องเวล5ว่ะโอเคครับ อีกนานนะสักพักหนึ่งเลย มาดูกิวดูกิวดิ กดลดราคา ไป สำรวจต่อ ได้มาตัวหนึ่งว่ะทุกคน มา เร่ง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  สำเร็จทั้งหมด กาโร่นี่แบบ สุดยอด มาดูนี่ว่ะถ้าถึงอะไร 10% ว่ะทุกคน 10% ว่ะ เดี๋ยวรอสักวันนี้ตอน3 ทุ่มเลยนะค่อยมาตีนะ จะได้เยอะๆไม่ถึงตีไปมันก็ไม่ถึงอยู่ดีทุกคน ตีเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวดูตัว ไป let's go damage เท่าไหร่อ่ะ8 ล้าน เฮ้ยเยอะนะนี่ น่าจะแรงที่สุดแล้วนะตอนนี้8 ล้านผม น่าจะแรงจาก กาโร่ด้วยนะครับ กาโร่นี่ตัวแบกเลยนะแต่ถ้าโซนิกมันตีข้างหน้าได้นี่โซนิกน่าจะแบกกว่านะ ปุ๊บมาเท่าไหร่7 ล้านโอ้โห หายไปเยอะเลยอ่ะ ถือว่าได้อยู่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  รับของก่อน รับของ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  เออว่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูนี่กัน ผมมีเท่าไหร่วะ ไอ้นี่ เรามีอยู่32เองอะ โหน้อยจังวะ ทำไมมันน้อยอย่างนี้ล่ะครับทำไมมันน้อยอย่างนี้ล่ะครับน้อง เฮ้ยถ้าผมสมแล้วมันออกนะโคตรดี แต่เศษไม่มีอ่ะดิ ไม่ใช่เศษดิมันเป็นลูกแก้วเนี่ยทุกคนลูกแก้วพวกเนี้ยแต่ถ้าออกก็ดีมากเลยนะ มันจะได้ไวๆนะทุกคน ก็ไม่น่ามีอะไรมากนะทุกคน เวลมันตันๆแล้วอะนะครับ เริ่มแบบ เล่นอะไรไม่ค่อยได้ละ มันเริ่มแบบ เวลมันเริ่มอัพยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะทุกคน50 รอบน่าจะได้แล้ว โอเค ผม300แล้วอ่ะมันเยอะยัง มันเยอะจังเหรอน้อง มันเยอะขนาดนี้แล้วครับ มันเยอะขนาดนี้แล้วครับ
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったのに。
กดแม่ให้หมดทุกคน เพื่ออัพเวลนี่ไงอัพเวลจริง เรียบร้อยหมด ปลดล็อก7 7 7 เปิด เพื่อ เอาไปนะครับของ โอเคก็ไม่น่ามีอะไรบ้างแล้วปะไปดูรูปภาพดิ ได้เศษมาเยอะมากเลยนะเมื่อกี้ ขาด2โหขาด6ไอ้เหี้ย อย่างอื่นคือมันเยอะหมดเลยอะ เหลือแต่6เนี่ย ครับก็ไม่น่ามีอะไรมากทุกคนพลังก็วันนี้พลังก็ขึ้นมา10,000นะทุกคนก็ สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะผม โอเคเดี๋ยวไอ้พวกนี้ผมไปเล่นที่หลังแล้วกัน นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า